บ
สวัสดีทุกคนนะคะฝันดีอยู่แล้วจ้า
เจ้เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้องมามามา
เป็นตาได้อยู่ดอกงวดนี้ก็ได้
เตรียมสมุดปากกามา
อัน FC ในไลน์บ่ต้องดองแดงดองแดงมาดอกเพราะว่าฉันน่ะถึงเวลาฉันสิเขียนใส่สมุดหน่อยส่งให้คือเก่านั่นล่ะเพราะว่าโทรมาฉันก็บ่ว่างรับลางเทื่อเนาะบ่ว่างรับก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
หมอดูเก่าๆยังทำงานอยู่คือเก่าเด้อครับตามนั่นล่ะครับ
ทำงานเหมือนเดิมค่ะ แอดไลน์มาเลยได้เลยค่ะเบอร์ 0627769988 แล้วก็เบอร์ 0834306069 กัญญศักดิ์แอดไลน์พอหมอเลยจ้ะเดี๋ยวแอดมาเบอร์เจได้แตะเลขดิเพราะว่าเจบ่ดูเด้อเจน่ะมีตั้งแต่อันส่งเลขให้อย่างเดียว
เจ๊บอกแต่แนวทาง
จ้ะเบอร์เจก็ 0833062531 เขาบ่ว่ากันเฮาทำคลิปนี่เพื่อความสนุกสนานเฮฮา
แนวทางเนาะเจ๊
มันไม่ได้มั่นใจไม่ได้ฟันธงเพราะเราไม่รู้หวยจะออกอะไรใช่ไหม
ครับ
ครับ
เราแค่บอกว่าคือตัวนี้ล่ะคือตัวนั่นล่ะคล้ายๆมันจะออกคล้ายๆมันจะได้แต่จะได้หรือไม่ได้อยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคน
แนวทางเจ๊
ใช่เป็นแนวทางแต่กับผู้ใดเป็นคนดีพูดดีคิดดีทำดีไม่ประพฤติผิดศีลธรรมอันดีน่ะจะถูกหวยจะมีโชคมีลาภบอกแค่นี้แหละฝันจ้ะนอนมื้อใดก็ฝันว่าแต่มีคนเอาของมาให้
ครับ
อุ้ยลงทุนไปครับเจ๊
ลงทุนไว้แล้วลอตเตอรี่การคุณอยู่ในกระเป๋าแต่ว่าสิบอกตัวซื้อแต่ว่าบ่มาโชว์ดอกมื้อนี้ขี้คร้านไปรื้อ
ครับ
ครับ
บอกพี่น้องตัวเจ๊ซื้อก็ได้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮาเว้าโลด
ตัวสิซื้อเนาะซื้อ
ครับ
1991กลับพร้อมแล้วก็8338แล้วก็88แล้วก็3223ก็จะเอา3223รถพ่อวิวที่ขนปาล์มไปขายน่ะมันพังมันสิได้ซ่อมเพราะว่าไปต่อภาษีมาขั้นใดกับได้ซ่อมมันออกก็ไปต่อภาษีมาแล้วไปแก้ปาล์มบัดนี้ลูกค้ายางมันปีนก็เลยซื้อลอตเตอรี่ไว้3223ขึ้นไป
ครับ อ๋อ 3223มาสิ
กินข้าวอยู่อุดร จ้ะบ้านเลขที่191ก็ซื้อไว้เด้191เพิ่งมาทำรังทำอยู่ตู้ลำโพงบ่พอไปทำอยู่หัวบ้านนอนอีก
พอมีบ่ มี
สองล่างเมื่อกี้
191 11 191แล้วเขียนไปสงสัย 11 11อีกแล้วก็83
11
88
83
32มีมอไซค์คันหนึ่งยังบ่ออกเอาบ่
มันร้อยบินออกมาแล้ว
หันเพิ่นอยู่ในหันกำลังออกมาเพราะถ่าย YouTube ออกมาเลยน่ะ
สิมีแต่เพิ่ม32เนาะแต่เก่าเนาะ
มอไซค์มี4คันคัน196มันออกไปแล้วทั้ง3ตัวบนทั้ง3ตัวท้ายคัน481ออกไปแล้ว3ตัวบน2ตัวบนแม่นบ่481งวดที่แล้ว
ครับ
วันนี้166ได้รางวัลที่4ไปแล้วใช่ไหมรถพ่วงข้าง166วันนี้มอไซค์คันหนึ่งที่มันขี่ได้แต่ว่าจอดบ่ขี่มันบ่ได้ตายแต่ว่าจอดบ่ขี่มันหลายคัน820ก็เอา20ไปนำ
20เนาะเกเนาะ
จ้ะ20 มันจะมี191บ้านเลขที่แล้วก็มี11มี83มี88มี20มี32ให้แค่นี้
เจ๊ เพิ่มตัวใดตัดตัวใดออกครับ
ฮะ
เพิ่มลงเลยนั่งหันมาเจเอาปากกาให้เราหน่อย
เพิ่ม 32 1917 นี่แหละป้ายขาวมันสิ7288เนาะถูกแล้วนี่เพิ่มแต่32
เพราะ เดี๋ยวเอานี่ไปห้องมาเจโทษเด้อครับ
32อาจจะว่าเขียน32นั่นแหละแล้วก็รอแต่เลขฝัน
เพราะว่ามัน
ถึงที่เนาะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
ครับ
ถูกเท่านั้นแหละ คันผู้ใดตัดออกบ่มักตัวใดคืองวดก่อนที่ส่งให้ในไลน์81ส่วนมากคนสิตัด81ออกก็เลยได้น้อย <laughs> เสียทีเดียวอันนี้ให้เพิ่ม32เนาะ
อื ม ครับไล่เบิ่งให้ดีๆเด้อเจ
ค่ะ
ตัดออกเพิ่ม
มื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะโค้งสุดท้ายว่าจะหยุดสงกรานต์เนาะ
ครับวงกลมให้รถเจ
วงกลมก็แล้วเด้ 91
โอ้วงกลมแล้ว 91โอเคครับ
เพราะว่าเพิ่งมาทำรัง
สอบเก่าหนึ่งเนาะเกียร์เนาะ
ค่ะ เพราะว่า
เดี๋ยวว่างเอาไว้ก่อนเจคุยกันซะก่อนเพราะว่าเฮา
เดี๋ยวพูดกันสักก่อนท่านได้ถึงเวลา
ครับ
ครับคุยกันก่อน
ซึมๆจักหน่อยเด้อ
ฝันว่าจังใดก็
ฝันว่ามีแต่คนเอาของมาให้แล้วก็ได้กินนั่นได้กินนี่หั่นล่ะจ้ะเลขจะเข้าอยู่
ครับ
ฝันดีตัวนี้เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะฝันดีแต่ว่าฝันบ่เห็นตัวเลขดิฝันว่าแต่ได้ของมีคนเอาอันนั้นเอาอันนี้มาให้แล้วก็ได้กินนั่นกินนี่อิ่มตลอดจังซี้นะ
ครับ แต่ว่างวดนี้นี่ ฟังมึงแล้วนี่เจฝันดีมาตลอดดีเนาะ
ฝันดีตลอดทุกมื้อเลยจ้ะ
ให้ถามแม่เจ๊
ไหน
เจ๊ว่าบ่อยากถือก็ถืองวดนี้เจ๊อยากถือบ่
อีหลีนี่บ่แบบว่าเป็นคนที่ว่าถึงฉันจะซื้อไปเท่าใดก็อย่าได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ครับ
ฉันบ่เป็นคนโลภคนโกรธคนหลงฉันแบบว่าฉันอายุมาหาว่าถ้า16ธันวาก็52ฉันเฮ็ดแต่ว่าตอนเนี่ยฉันเป็นอายุหลายแล้วฉันอยู่มาฮอดมื้อนี้มันก็บุญแล้ว สมบัติทุกอย่างนี่ตายไปเอาไปนำบ่ได้ถ้า
52ปีนี้บ่เจ๊
จะครบวันที่16ธันวานี่ล่ะ52 เพราะว่าฉันเกิดปลายปีเนาะ
เกิด เมื่อย่างมา52ไอ้2552สิบ่ปงปังซะบ่
เกิดวันที่ 16
นั่น เผลอๆก็
บ่อยากถือก็ถือเพิ่น
ฉันบ่ได้ว่าโลภนี่แบบว่ามาใบ้หวยนี่บ่ได้อวดบ่ได้โอ้แล้วก็บ่ได้ว่าเจ้าของมีเจ้าของเป็นคนติดดิน
ครับ
ครับ
พ่อแม่พาเราจนมาตลอดเราก็สำนึกใช่ไหมเราเป็นคนติดดินเราเล่นหวยนี่เล่นเพื่อความสนุกสนานเฮฮาได้ก็ดีไม่ได้ก็ช่างมันแล้วก็ทำงานหาเอา
ครับ
แล้วก็ทำนาทำสวนปาล์มแล้วก็ขายรถมือสองซื้อรถเก่ามาซ่อมขายจังซี่นะ เฮาบ่ได้แบบว่า เฮาบ่แม่นคนแบบที่ว่า คิดไฮโซหรูหราเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันบ่แน่นอน ตายเอาไปไม่ได้ใช่ไหมบางคนนี่ดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแต่ฉันบ่มี
รถคือกันขี่คันไหนออกคันนั้น
ใช่เมื่อวันที่1ขี่คัน481มันเหยียบน้ำปาล์มวันที่31มันบ่แต่ว่าเลข81นั่นฉันส่งให้ก่อนที่รถบ่ทันได้เหยียบน้ำปาล์มที่ในไลน์
ครับ
FC ในไลน์เป็นพยานได้แล้วก็ใน TikTok
ครับ
ฉันส่งให้ใน TikTok ก่อนรถสิรั่ว 481น่ะบัดนี้มื้อวันที่1ฉันตื่นขึ้นมาฉันเลยมาสูบลมอยู่เรือนมันมีปั๊มลมแม่นบ่
ครับ
ไปปาอย่าง40บาท481ฉันก็เลยถือบ่หลายเพราะว่าฉันไปเน้น288แล้วก็บ้านเลขที่อีหยังที่อันที่ให้ล่วงหน้าไปก่อนนั่นน่ะฉันเน้นถ้าออกพวกนั้นจะได้หลายแสนอยู่บัดนี้ก็ได้ทุนคืนได้กำไรนิดหน่อย
ครับ
ก็เลยไปเปลี่ยนยางให้มันเส้นหน้าเส้นหลังหั่น เบิดพันกว่า เพราะว่ามันให้โชค481ตรงๆเลยเด้นั่นคัน626จอดอยู่หั่น
โอ้ย481เนาะคือตรงคักโพดเนาะ
ตรงๆมอเตอร์ไซค์เห็นบ่คันมื้อเลขออกหนูสิบ่ได้ตั้งใจว่าสิขี่รถคันใดมันออก แต่ว่างวดนี้นะวันที่16เมษายนว่าถ้าฉันตื่นขึ้นมาฉันขี่รถคันใดฉันมีเหตุบังเอิญอิหยังฉันก็สิส่งให้ FC ที่เพิ่นช่วยเหลือเฮามาตลอดนะ
ครับ
ครับ
เพราะว่างวดบางหันบ่นึกได้ว่ามันจะออกบ่ได้ส่งให้ไผเลยเพราะว่าเอ๊ะ กูมาปารถ40บาทนี่ซื้อก่อนนะหาได้ทุนคืนก็คิดในใจแต่บ่ได้แต่ว่า81มันส่งให้ก่อนที่รถสิรั่วแล้วแต่ว่าผู้ใดได้แน่บ่รู้เพราะว่า
โอ้ ครับ
ใน LINE น่ะมันหลายอีหลีเดะฉันจะจำบ่ได้ดิว่าผู้ใดใน
ครับ
LINE ฉันส่งให้แน่บ่ส่งให้แน่จะส่งให้แต่พอคนที่บอกว่า
ครับ
ขอหน่อยเจ๊ขอหน่อยนะส่งแต่ว่ามันหลายร้อยหลายคนฉันสิส่งให้ไผ
ครับ
ฮอดมื้อต้องบอกว่าสมมุติว่ามื้อเลขออกว่าขอหวยหน่อยฉันก็สิส่งกระดาษที่ฉันเขียนส่วนตัวส่งให้ส่งให้ส่งให้
ครับ
ใน TikTok ก็ลงให้ก่อนใน LINE ก็ส่งให้ส่งให้จักไผได้บ่ได้บ่รู้เพราะว่ามันหลาย
ครับ
ส่งบ่ไหว
แม่น
ในกลุ่มก็ให้ในบ่กลุ่มก็ให้จังซี้นะ
ครับ
แต่งวดนี้เพิ่งมาทำรังที่บ้าน
ก็ทำรังตั้งแต่ งวดพุ่นล่ะมันบ่ทันออกบ้านเลขที่น่ะ
ครับ
หือมันจะมาออกงวดนี้บ่เจ๊
บ่แน่ตาม
บ่แน่นะแม่นเนาะ
ตัวไหนเจ๊ตัวไหนครับ
191บ้านเลขที่คันสิซื้อก็สิซื้อ191แล้วก็19แล้วก็11ให้กลับพร้อมบนล่าง
เก้า ครับ
งวดนี้สวยเลยล่ะเนาะ 191
สวยละ 191ตาม3งวดตามจนออกมันเพิ่งงวดเดียวมันบ่ทันออกมันบ่มาทำรัง
เผลอๆเผลอๆจะออกเบิ้ลนี่แม่นแล้วเดะ
ครับ
ใช่
1 2
11
คันเบิ้ลมี88เด้อป้ายขาวมัน7288 แล้วก็บ้านเลขที่11มี11มี88มี
ตัว ครับ 88กับ11นี่งามเด้องวดนี้ครับมันสิเบิ้ล
11 ใช่ 22ก็มีคันนั้นที่จอดเสียรถเก๋งอยู่หลังบ้านพ่อ9822น่ะ
ครับ
บ่แน่เด้อคันนั้นแต่ว่าฉันซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว <laughs> คันใดที่ยังบ่ออกฉันซื้อทุกคัน
ครับคุณ IGTB เพิ่นบอกว่าสวัสดีเจ๊เต้นรถว่าซั่นสวยว่าซั่น
ฉันถึงถือ ค่ะสวัสดีค่ะ อีหลี เป็นแค่แนวทางเฮาบ่รู้ว่าเลขออกหยังคันรู้เลขออกติฉันรวยไม่มีที่จะรวยแล้วค่ะแต่มันเอายากหวยมันบ่ได้ถือกันง่ายๆคนบ่มีบุญบ่ได้อีหลีเงินโชคเงินลาภเงินเทวดาน่ะ
คันมักนำก็จั่งตามเนาะเจ้เนาะ
งานอยู่เจ๊
เว้าแล้วคนมีบุญดีเด้ถูกเลขเนาะ
เพราะว่าเป็นหยังคือถูก
มีโชค
บุญที่เราทำมาตั้งแต่
ครับ
ก่อนที่เรายังบ่เกิดชาติที่แล้วมาชาตินี้คุณทำบ่เกิดขึ้นมาเป็นคนนี่คุณทำดีตลอดบ่คุณทำชั่วตลอดบ่มันอยู่ที่บุญทำกรรมแต่งนะเงินเทวดา ไม่ใช่ว่า
นั่นเทวดา
มาดูแล้วโอ้ยอีนี่ให้ไม่ถูกกูด่ามัน อีนี่ให้ถูกกูดู แต่อีนี่ให้ถูกกูดู แต่กูซื้อไม่ถูก <laughs> แม่นวะเออ
ให้ถูกเขาก็ซื้อบ่ถูกให้มันนั่น
แม่นเขาให้เลขถูกเจ้าก็ซื้อบ่ถูกเพราะว่า
นะ
บุญทำกรรมแต่งของคนมันเป็นคนละอย่างใช่ไหมเออ
ให้ถือก็ซื้อบ่ถือมันเป็นจังซั่นนะลางเทื่อ
ใช่ เห็นโตออกก็เอาบ่ได้ไม่ชอบ ตัดออกค่ะ81ตัดออกค่ะ
แม่นคือเจว่าน่ะ
อีหลี เพราะว่าอันนี้นะคนเฮาน่ะ ถ้าพูดดีคิดดีทำดีมีศีลธรรม แม่นเฮาสิเฮาสะสมไว้เรื่อยๆเฮาก็สิมีโชคลาภเอง
เจ้ FC เพิ่นว่าเจ้เน้นตัวใดน้อว่าซั่น
เน้นตัวใดติ ก็เน้นแบบ ป้ายขาว88แล้วก็91บ้านเลขที่
สองตัวบ่เจ
88 กับ91 เด้อท่านผู้ชมครับ
ซื้อหลายอีหลี 91บ้านเลขที่เพิ่งมาทำรังกับป้ายขาวป้ายขาวมันเคยออกสองเทียนบ่ 39 39 78มันออก97แล้วมาออก78บ่วันนี้ป้ายขาวงวดวังหันตามมันบ่ออกเด้
ครับ
มัน7288แม่นบ่ให้ซื้อก็ให้ตัดแบบ72แล้วก็88 แต่ว่าฉันซื้อไว้หมดกูโตแล้ว
ครับ ยังที่ยังบ่ทันออกก็ ที่ยังบ่ทันออกคือ72กับ88บ่เจ้
ใช่ บ้านเลขที่ก็บ่ทิ่มว่าจะให้เน้นตัวใดหนักก็หมู่ฉันซื้อเท่อกันเบิดดิเพราะว่าฉันตามเลขรถเลขบ้านเท่านั้น
ครับ
มันออกอยู่ในเลขรถเลขบ้านเท่านั้นเด้อถ้าตัดตัวใดตัวหนึ่งออกมันออกบัดนี้ ฉันเลยบ่ตัดเลย
ถ้าตัวใดออกตัวนั้น
อีหลี แต่ว่า FC ในไลน์ก็ ก่อนมื้อเลขออกมื้อหนึ่งหรือว่าเช้าเลขออกเด้อค่อยสิส่งให้เพราะว่าหามีปาฏิหาริย์เกิดคือว่าล่ะ
ครับมันเอาแน่นอนบ่ได้เนาะเจ้เนาะ
จ้าแน่นอนบ่ได้ แต่เพิ่นให้ก็คือให้บ่ให้ก็คือบ่ได้
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพิ่นว่าเนาะ
มันอยู่ที่จิตสัมผัสแล้วก็ลางสังหรณ์นะ
ถ้ามีลางสังหรณ์นี่มันออกเนาะเจ้เนาะส่วนมากเนาะ
เอาเหยียบน้ำปาน ปลา40 บาท481 ประเทศไทยไผจะนึก
ครับ
สามตัวตรงเนาะเจเนาะ
626ตรงว่าหันขั้นนั้น
ครับ
เสียแอร์วันที่ 15วันที่ 15ไปเฮ็ดแอร์เบิด7,000จังได๋จังออก626
626ก็ตรงๆเนาะเจ้เนาะ 481ก็ตรงๆอีก
ใช่ตรงๆมอไซค์บัดนี้มอไซค์มันออกเลยวัน196 166 481ออกเลยยัง820ยังคันจอดอยู่ทางในแต่ว่ารถบ่ได้เสียได้จอดมันหลายคันเลยบ่ขี่820แต่ว่าลอตเตอรี่ฉันนำไว้แล้ว
ครับ แต่ว่าลอตเตอรี่ซื้อหมด
มื้อรุ่นเสียวรถอยู่เรือนมาให้เจ้ขี่
ว่าสิมีเหตุแบบว่าตื่นขึ้นมาใส่รถคันใดรถใหญ่ก็ออกขอให้ฉันขับในมื้อนั้นคันบ่ได้ขับก็คือบ่เป็นหยังก็เอาบ้านเลขที่ไป
ครับ แล้วว่า
เอาเจ้สำรวจมึงดูมีตัวใด
ขี่คันไหนออกคันนั้น
นั่นบ่ครับ
ป้ายขาว7288บ้านเลขที่191ฉันก็เลยตัดให้ 728 788 288ในป้ายขาวเนาะบัดนี้ทะเบียนรถโฟร์วิวลูกคาดยางมันเปลี่ยนไปต่อภาษีมามัน4132ฉันให้แต่32
ครับ เนาะ ครับ
41บ่ได้ตัดให้ให้แต่
ครับ
32แล้วก็ป้ายขาว72แล้วก็ป้ายขาว88บ้านเลขที่91แล้วก็11แล้วก็83รถคันที่ ซ่อมมาแล้วเบิดเงินหลายหมื่นแล้ว แต่ยังบ่ออกจักเทื่อ ตามมาหกงวดแล้วบ่ออก มีแค่นี้
เอาดูตัวเลขนะครับ
เอาครับ ดูตัวเลข
ซื้อตัวละ 10 บาทก็ได้ บ่ต้องตัดออก ขอบอกนะ 10 บาท 5 บาทมันซื้อได้หมด
เอานิ่งๆ เจ๊บัดเนี่ย เอาพี่น้องแคปหน้าจอ
ถ้าคุณโลภคุณก็ไม่ได้ มันงวดที่แล้วตัดออกนะ 81 ตัดทำไม 10 บาทก็ได้เยอะแล้วใช่ไหม โชคชัย
ครับ
เอาแคปหน้าจอเด้อครับ
แคปหน้าจอพี่น้อง
ช่วงท้ายคลิปแล้วแคปหน้าจอไว้ครับ
ค่ะ
เอาไว้เบิ่ง เบิ่งนำก็ซื้อนำเด้อพี่น้อง ถ้าอยากนั่นเนาะ 5 บาท 10 บาทครับ เสี่ยงโชคใส่ปีใหม่ครับ
จ้ะ แม่น บ่ต้องไปโลภ ถ้าโลภมันบ่ได้เด้
ครับ เสี่ยงโชคใส่ปีใหม่เฮานี่ล่ะ
แล้วก็ต้องอาศัยบุญวาสนาที่เฮาทำมา เวรกรรมของแต่ละคนไม่เท่ากัน